สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Know Story อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ 10 โรงเรียนเอกชนยอดนิยมในกรุงเทพ โรงเรียนเป็นสถานที่ฝึกฝนเยาวชน นอกจากจะคำนึงถึงปัจจัยแวดล้อมที่ช่วยในการพัฒนาเยาวชนและปัจจัยอื่น ๆ แล้ว โรงเรียนเอกชนยังได้รับความสนใจจากเหล่าผู้ปกครอง มาประกอบการตัดสินใจเพื่อให้บุตรหลานได้รับการเรียนรู้ที่ดีที่สุด จะมีโรงเรียนเอกชนแห่งไหนกันบ้าง ใช่โรงเรียนที่กำลังมองหาอยู่หรือไม่ มาติดตามรับชม รับฟังกันได้เลยค่ะ 1. โรงเรียนอัสสัมชัญ อักษรย่ออสช หรือ AC ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุงเขตบางรักกรุงเทพ เป็นโรงเรียนคาทอลิกชายล้วนแห่งแรกของประเทศไทย จัดตั้งการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6โรงเรียนเปิดสอนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พศ 2428 ก่อตั้งโดยบาทหลวงเอมิล ออกัส บอมเบย์ ชาวฝรั่งเศส เจ้าอาวาสวัดอัสสัมชัญ ภาษาที่ใช้ในการเรียนการสอนคือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาจีนกลาง และภาษาญี่ปุ่น และยังเป็นโรงเรียนในหนึ่งโรงเรียนชายล้วนกลุ่มจตุรมิตรสามัคคี ซึ่งประกอบไปด้วย โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนเทพศิรินทร์ โรงเรียนอัสสัมชัญ และโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย 2. โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย อักษรย่อกทหรือ BCC ตั้งอยู่ที่ถนนประมวล เขตบางรักกรุงเทพ โรงเรียนเอกชนชายล้วนขนาดใหญ่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 30 กันยายน พศ 2395 โดยคณะมิชชันนารีอเมริกันเพรสไบทีเรียน ปัจจุบันโรงเรียนมีอายุ 172 ปี เป็นโรงเรียนราษฎรแห่งแรก และเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เป็นโรงเรียนโปรเตสแตนต์ที่เก่าแก่ที่สุด และเป็นโรงเรียนเพียงแห่งเดียวในปัจจุบันที่ก่อตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ภาษาที่ใช้ในการเรียนการสอน คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น และภาษาจีนกลาง สีประจำโรงเรียนคือสีม่วงทอง จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 3. โรงเรียนเซนต์คาเบรียล อักษรย่อซคหรือ SG ตั้งอยู่ที่ถนนสามเสนเขตดุสิตกรุงเทพ เป็นโรงเรียนชายล้วนขนาดใหญ่ในเครือคณะภราดรเซนต์คาเบรียล ก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พศ 2463 โดยเจษฎาจารย์มาร์ตินเดอตูน เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภาษาที่ใช้ในการเรียนการสอนคือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 4. โรงเรียนมาแตร์เดออีวิทยาลัย อักษรย่อ MD ตั้งอยู่ที่ถนนเพลินจิต เขตปทุมวัน กรุงเทพ เป็นโรงเรียนเอกชนคาทอลิกสตรีขนาดใหญ่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พศ 2471 โดยมารีเบอร์นาร์ดมังเซล เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ภาษาที่ใช้ในการเรียนการสอน คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น 5. โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ อักษรย่อพอหอหรือ SHC ตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรโกษา เขตคลองเตยกรุงเทพ เป็นโรงเรียนแห่งแรกของคณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ ก่อตั้งโดยอธิการรินีเซราฟินเดอมารี เป็นโรงเรียนหญิงขนาดใหญ่ แต่มีนักเรียนชายในระดับอนุบาลถึงประถมด้วย แบ่งเป็นแผนกอนุบาล แผนกประถม และแผนกมัธยม และมีการแบ่งเป็นโปรแกรม 2 ภาษาหรือ English Program ในส่วนนี้จะเป็นโรงเรียนสหศึกษา ตั้งแต่เกรด 1 ถึงเกรด 12 6. โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ อักษรย่อซยหรือ SJC ตั้งอยู่ที่ถนนคอนแวนต์ เขตบางรักกรุงเทพ เดิมชื่อโรงเรียนพระกุมารเยซูคอนแวนต์ เป็นโรงเรียนเอกชนคาทอลิกสตรีลำดับที่ 3 ในเครือคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ตแห่งประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พศ 2450 โดยมาแมแซงซาเวีย ภาษาที่ใช้ในการเรียนการสอนคือไทย ฝรั่งเศส อังกฤษ และจีนกลาง สีประจำโรงเรียนคือสีน้ำเงินเหลือง ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกลิลลี่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษา 7. โรงเรียนลาซาล อักษรย่อลอซอหรือ LSC ตั้งอยู่ที่ถนนลาซาล เขตบางนากรุงเทพ เป็นโรงเรียนสหศึกษาเอกชนโรมันคาทอลิก ที่คณะภราดาลาซาลตั้งขึ้นเป็นสาขาที่ 3 และสาขาล่าสุดของเครือข่ายโรงเรียนลาซาลในประเทศไทย โดยสองแห่งก่อนหน้านี้ คือโรงเรียนลาซาลโชติรวีนครสวรรค์ และโรงเรียนลาซาลจันทบุรีมารดาพิทักษ์ ที่ตั้งขึ้นในปี พศ 2503 และ พศ 2505 ตามลำดับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 เมษายน พศ 2506 โดยมีภราดาพีเอเลไมเคิลดำรงตำแหน่งผู้รับใบอนุญาตคนแรก และมีนักบุญยอห์นบาติสเดอลาซาลเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน เปิดสอนในระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สีประจำโรงเรียนคือสีดำแดง 8. โรงเรียนจิตรลดา อักษรย่อ CD ตั้งอยู่ที่บริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต ถนนราชวิถี เขตดุสิต กรุงเทพ สถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ 10 มกราคม พศ 2498 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 สีประจำโรงเรียนคือสีเหลืองฟ้า โรงเรียนจิตรลดาเป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นในบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นค่าใช้จ่ายของโรงเรียน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นองค์บริหาร โรงเรียนจึงได้รับสนองพระราโชบายในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง 9 โรงเรียนอำนวยศิลป์ อักษรย่ออนสหรือ ANS ตั้งอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ เป็นโรงเรียนเอกชนประเภทสหศึกษา เปิดสอนระดับอนุบาล ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พศ 2469 เดิมเป็นโรงเรียนชายล้วน ในช่วงแรก จิตทังสุบุตรเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นเจ้าของโรงเรียน ภายหลังเขาได้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อการศึกษาที่ไม่แสวงหากำไร มูลนิธิอำนวยศิลป์ ปัจจุบันโรงเรียนอำนวยศิลป์ได้รับการรับรองมาตรฐานจากสภาโรงเรียนนานาชาติ Council of International School หรือ CIS เมื่อเดือนมกราคม พศ 2565 นับว่าเป็นโรงเรียนสองภาษาแห่งแรกของไทยที่ได้รับการรับรองนี้ และโรงเรียนแห่งนี้มีศิษย์เก่าของโรงเรียนเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทย คือ 1. พลเอกชาติชายชุณหวัณ 2. นายอนันต์ปันยารชุน 3. พลเอกชวลิตยงใจยุทธ 4. พลเอกสุจินดาคราประยูร และ 5. นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ 10. โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย อักษรย่อวว ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 19 เขตวัฒนากรุงเทพ สังกัดสำนักงานพันธกิจการศึกษา มูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พศ 2417 โดยมิชชันนารีคณะเพรสไบทีเรียนมิชชั่นจากสหรัฐอเมริกา เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนกุลสตรีวังหลัง ตั้งอยู่บริเวณพระราชวังหลัง ขณะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลศิริราช เป็นโรงเรียนสตรีประจำ และโรงเรียนอนุบาลแห่งแรกของประเทศไทย ต่อมาในปี พศ 2464 กิจการของโรงเรียนเจริญขึ้น ทำให้สถานที่ตั้งเดิมไม่สามารถรองรับนักเรียนเพิ่มได้ จึงได้ย้ายโรงเรียนมาอยู่ในสถานที่ปัจจุบัน หรือที่เรียกกันในสมัยนั้นว่าทุ่งบางกะปิ และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย ภาษาที่ใช้ในการเรียนการสอนคือไทย อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน และญี่ปุ่น สีประจำโรงเรียนคือสีขาวแดง ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นมะขาม เปิดสอนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 คลิปนี้กวางได้รวบรวม 10 โรงเรียนเอกชนยอดนิยมในกรุงเทพให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ